แสดงว่าอันนี้คือเราตำมือเองใช่ไหม
เออ ตำมือหก
อ๋อแสดงว่าที่คืนอันนี้เป็นแก้วบองบอลเลนบอลเลน
เอาเอา
ฮะ
บอลเลน
ฮะ
บอลเลน
มากันแดดมาเลย
โอเคอ่ะกันแดดมาเลยค่ะ
อุ้ยแม่ ของนุชเอาสิบนาทีพอแล้ว
ไหนว่าไม่ได้เอามา
อันนี้คือปกติจะติดตัวไว้เผื่อ เอฟ ซี ขอ
ขอดูได้ไหมไม่เคยเห็น
อ่าได้ คอยอยากอายกล่อง
อู้แต่ว่ากล่องสวยมากเลยนะ
แม่กล่องมัน
กล่องใช้งานคุ้มค่าอยู่นะ
ห้าสิบปีจิตภักดีเกินไปนะคะแต่ว่า
เอ้าหรอ
อันนี้เป็นเบอร์เดียวไหม
ห้าสิบปีมานี่ฉลองห้าสิบไม่ใช่ห้าสิบบวก
ปกติพี่นุชขายกี่บาท
ปกติขายสองแปด
ไว้จะไหนดี
ฟ้าวันนี้ราคาดีมาก
ใช่วันนี้ราคา
อ๋อ
เอาจริงนะอันนี้นุชไม่พูดเล่นคือสองสี่ห้านุชไม่ได้กำไรเลยนะคะแต่ว่าวันนี้นุชแต่ว่า
ดีมาก
จิตภักดี
อยากมาเปิดตลาดกันแดดจิตภักดี
อ่ะสามสองหนึ่งตะกร้าขึ้นยัง
ราคาคืออะไร
สองสี่ห้าจ้า
อุ้ยแม่
สองสี่ห้า
ป้าสองสี่ห้าพยาบาลอุ้ยมีคนรู้จักกันแดดหนูด้วยอ่ะแม่ขอบคุณ
ราคาดีมาก
ไหนดูซิชื่ออะไรคนรู้จักนะ
ค่ะ
<laughs> จะใช้แอดมินไหม อ่ะตอนนี้นะพี่อันนี้เป็นเจ้าของแบรนด์เองใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ทำเองเลยอันเนี้ยทำมาสองปีกว่าแล้วจ้ะอันเนี้ย
อ่า ขายไปกี่หลอดแล้วดูตะกร้าสิโอ้ ครึ่งแสนชิ้นแล้วว่ะ
ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่มันขึ้นไงจำหน่ายไปแล้วจะสี่หมื่นชิ้นแล้ว
ถ้าถ้ารวมหมดนี้ก็แบบว่า แสนสองแสนแล้วค่ะ
อืม
แต่สองแสนบาท <laughs> บ่เป็นหลอดบ่แมนค่ะก็คือว่าขายมาหลายแล้วพี่น้องว่าเป็นอย่างเฮาเน้นเรื่องคุณภาพคือนุชเนี่ยจิตภักดีเนี่ยทำมาไม่ได้เป็นสินค้าแมสแต่ว่านุชใช้วิธีแบบว่าว้าวว้าวว้าวป้ายยาแล้วก็ใส่เองป้ายยาปุ๊บหลอดแรกนี่สิมีการซื้อซ้ำตลอดนะคะ
อืม ใช้
อืม
ของนุชนะคะเพราะว่าเฮาเน้นว่าเฮาอยากอยู่ไปโดนๆอยากให้แบบเวลาที่เราแก่เฒ่าไปแล้วแบรนด์จิตภักดีเนี่ยยังอยู่เราเลยเน้นว่าสินค้าเราเนี่ยต้องมีคุณภาพ
อืม
ต้องมาที่หนึ่งนะคะเรื่องของคุณภาพและอีกอย่างหนึ่งมือนี้นะคะกันแดดจิตภักดีของเขานะคะได้มาออกสองพยาบาลฟินแลนด์ค่ะพี่น้องไม่ได้ตั้งใจเลยได้ไม่ได้คิดว่าจะมาขายของแม้แต่ว่า
อืม สวัสดีลูก
เป็นมาของไม่เหรอเนี่ย
คนดูนะเรียกร้องมากเขาก็เลยเอาตะกร้าคืนมาเนี่ยโอ้ยเก่งใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะสองร้อยสี่สิบห้าบาทจากสองร้อยแปด
เออ
จะไม่ได้หรอบอ
สิบห้าบาทเนี่ย อุ้ยตอนนี้ผ่านไปแล้วห้าสิบวิ
tie-in เข้ารายการมาก
ผ่านไปแล้วห้าสิบวิ
ทำเวลาบอ
แม่จ๋ากันแดดตัวนี้แล้วก็กันแดดได้อีหลีพร้อมเด้อแม่
อู้
ขึ้นอยู่นะ
ขึ้นอยู่นะ
กันแดดได้อีหลีพร้อมรู้บ่ว่าข่อยส่งตัวแล้วค่ากันแดดข่อย
ขึ้นเลย
เท่าไหร่
ที่เท่าใด
เท่าไหร่คะ
เอส พี เอฟ แปดสิบห้าจุดสามนะ
โอ
ป๊าส
คะ
เกินเกิ้นเลยนะ
มาก
ก็คือเป็นกันแดดตัวใหม่ที่นอกจากจะกันแดดแล้วชีก็คือกันฝุ่นด้วยแม่จ๋า
เกิน
เฮ้ย
อืม
การคนไหนใจไหมนี่
ช็อต
คือมาตอบ
อ่ะดมยาก่อนเลยครับช็อต
อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
ห้าบาทแล้วจ้า
อุ้ยแม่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 กดก่อนตอนนี้หนูอ่ะมีเวลาน้อยเพราะว่าหนูพูดแล้วว่า
ไม่ใช่พี่นุชเวลาพี่พี่นุชต้องขายเยอะๆเพราะต้องเอาไปซับค่ายาดมอีก
อ๋อ
<laughs>
อุ้ยหลายอย่างแห้งตอนเนี้ย
อันนี้มันอันนี้คือใช้ได้ทุกผิวเลยใช่ไหมคะทุกสีผิวเลย
ใช้ได้ทุกสีผิวมีเบอร์เดียวเพราะว่าเจ้าของแบรนด์นี้เว้าว่ารู้เรื่องเขาก็เลยบอกว่าเขาขอเอาเบ้าตัวเดียวแล้วใส่เบิร์ด
อ๋อ เออ
ทุกสีผิวแล้วก็ทดสอบทดลองมาแล้วนะคะเป็นเนื้อกันแดดผสมรองพื้นแบบนี้แต่ไม่ติดเหลืองนะคะ
หร อ
ตัวนี้นะคะแม่แล้วใครที่หน้าเป็นทางหินแห่นะคะ หน้าตกหลุมนะคะ ทาปุ๊บเขาจะเป็นทางลาดยางทางคอนกรีตเราก็คือแบบเนียนกริบเลยนะคะแม่แม่รีบกดเลยเพราะว่าโปรนะคะสองสี่ห้าเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนะคะ
เออ อุ๊ยเลิศเลิศเลิศ
วันนี้คือราคาจึ้งมากนะคะ ใครเคยใช้กันแดดจะดีคือคอมเมนต์มาเลยค่ะ มันจังสิได้นานะคะเนี่ยเขากำลังอ่านอยู่เนี่ยคุณแม่ค่ะอย่านิ่งนอนใจค่ะ แต่ว่าถ้าตอนแรกหนามันสีอกโลกก่อนก็ต้องตกใจ
หืม
เอา
นะคะ
<laughs> วางตัน
มีมีอกโลก
ไหนทาทาทาให้ดูหน่อยซิเป็นยังไง
มีอกโลกก่อนมาบอ
รีวิวที่จริงใจ
อ๋อตอนแรก
มีอกโลกก่อน
คือออกหลวกก่อน
ตอนแรกมันสีอกโลกก่อนเพราะว่ามันเป็นกันแดดที่ใส่กันแดดไฮไลท์
อ่า อ่า
สมมติว่าถ้าปุ๊บอกโลกก่อนอย่าเพิ่งตกใจให้เวลาน้อง
รอเซตตัว
เออพอนางเซ็ตตัวปุ๊บนะคะ นางจะแบบว่าเนียนแล้วก็ปิดรูขุมขน
ไม่เราจะปรับตามสภาพผิว
ใช่ค่ะ ปรับค่าพี
อกโลกพนาบอกเป็นอกอกไปตื่นบ่ได้สูตื่นมากกว่านี้
เอช เออ นี่เห็นไหม แล้วก็ให้เวลานางกลืนผิวนางก็จะแบบนี้เลย
เออเอ้ยมันกลืนนะ
ใช่
มันกลืนนะ
ทาครั้งแรกมันผ่องกว่าผิวแป๊บนึง รอมัน
แม่น
ใช่
เซตตัว
อ๋อ
ใช่ไม่ใช่มันอกโลกมัน
เออ
วิ่งหนีนะ
วันนี้มันกลืนผิวปุ๊บก็คือ ผิวลูกคุณหนู ผิวดาร่าผิวดูเป็นของนวลจะเป็นแบบว่าสายคลีนธรรมชาติ
อืม
อ๋อสายคลีน
สายคลีนธรรมชาติก็คือว่างานผิวนะคะ ถ้าผู้ใดต้องการโตอินก็คือไปซื้อโกกิ
อ๋อนี่งานตัวอินเหรอ
ไม่อันนี้งานผิวธรรมชาติ
เดี๋ยวนะถ้าลงแป้งมาลงมาลงแป้งต่อได้ไหมอ่ะ
ได้ลงแป้งต่อได้
อืม
จริงเหรอไหน
ถ้าอยากโตอินก็คือใช้แป้งโกกิเพิ่มอย่างเงี้ยซื้อไปเป็นเซตคู่กันเลย
อ๋อ อ๋อแต่ว่ากันแดดตัวนี้มันเหมือนเหมือนมันมันเหมือนแบบทารองพื้นไปเลยเนาะ
ใช่เป็นกันแดดผสมรองพื้น
อ๋อ กันน้ำไหมคะ
กันน้ำกันเหงื่อค่ะ แต่
อ๋อ แต่อะไร
ไม่กัน
ไม่กันคนหลายใจ
โอ้
เออเออ เอส พี เอฟ
แปดสิบ
แปดสิบห้าจุดสาม
สีคนละสีเลยว่ะ
พี เอ สามบวกบอกพี่น้อง
ป๊าด ต้องกดเราไหม
กันแดดบอกแป้งคนละสีเลย
ต้องกดเราไหม
ใช่ต้องแล้วอันนี้กันแดดได้ สิบสอง ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้เป็นกันแดดตัวใหม่ที่แบบเป็นคือจังฟิล์มเคลือบหนาเข้าไว้อีกชั้นหนึ่งให้แบบว่ามีเกราะป้องกันให้กับใบหน้าของเรา เวลาให้เรานั่งวินมอไซค์ไปสวยๆแม่แม่ขี้ฟงขี้ฝุ่นแสงแดดที่มันจะเข้ามามันจะโอ๊ยอย่าเข้ามานะ
อืม
มันคือป้องกันให้เราอีกชั้นหนึ่งค่ะคุณแม่ค่ะ ก็คือปึ้งมากวันนี้ปึ้งมากขอบคุณที่คอมเมนต์มาตอนนี้เขาขายได้ปะวะ
ปึ้ง
ได้ไปแล้วนี่
ได้ไปแล้วต้องเยอะ
ไม่ไม่ใช่ครบสิบนาทีแล้วบ่
ตอนนี้นะครับให้ดูเลยนะครับเห็นไหม แล้วแล้วฝั่งนี้ก็ไม่ทานะครับทุกคนมันจะเป็นมันจะเป็นคนละสีอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่
เป็นคนละสีอย่างสีเลยพี่น้องเห็นมั้ย
อันนี้ทาไปออกงานก็ได้เป็นรองพื้นเลย
ใช่ นางบางเลยนางไม่หนานะ
บางบางเบาบางเบาแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นเทรนด์แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเผยผิวไง
บางเบาไม่หนาครับ เพื่อผิว
อืมเผย
อ๋อเป็นงานงานผิวงานการงาน
กูได้ลม
glow skin เหรอคะ
ใช่เป็นแบ่บว่า
ใช
เป็น
เฝ้ากดพี่น้องเฝ้ากดเลยตอนนี้กว่าที่
งานผิวงานอะไรเนาะ
ใช่เอาถ้าใส่หนา
อืม
พริกพริกไทยสีลงแล้ว
ให้เบิ่งเลย
พี่ใช่สีลงแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> แล้วจะกินพริกป่นกันเด้
ปีให้สิคืนบอจะหน่อย
อุ้ยใหญ่เบิ่งเนี่ยเอาถ้าใส่หนาให้เบิ่งเลยขอ
เออ จะหน่อยเหรออืม
ข่อยบ่เอาหยังแล้วขอยจะเบิ่งพริกไทย
แอบแอบแล้ว
อ๋ ผู้ใดสิไล่ก็ไล่โลกเขาจะไปแล้ว
พี่นนท์มันสามารถเติมทับได้เลยเหรอ
เอาคุณทับเลยเหรอ
ใช่นี่ไงใช่
อ๋อเหรอ
ไหนดูซิ
นี่
เอ้าทำไมมันลดจัง
เห็นไหม ปึ๊บขนาดฉันลงแป้งไปแล้วนะฉันยังแบบว่าลงทับได้อีกเห็นบ่ล่ะ
อุ้ยเลิศอ่ะ
แล้วพอเราปัดแก้มที่เป็นแบบ blush on ที่เป็นเนื้อครีมคือหน้าเธอจะแบบ หน้ามันจะดูดี คือแบบว่ายางมากเนี่ยเขาจะมันมันเบิงแบบแต่งหน้าน้อยแต่ดูดีอะไรเงี้ยจะเป็นแบบประมาณนั้นนะคะสำหรับกันแดดจิตภักดีไม่หยือไม่ลอกไม่วอกไม่เทาเออ
ไปแล้วสองร้อยออเดอร์ครับสำหรับกันแดด
เลิศ
เอาพอแล้วเอาลงเอาลง
ช็อปยัง ช็อปยังนมยัง
ดมยา ดมยา
เอาลงซะเก่งใจเพิ่นเดี๋ยวมันสิไหลไปไหลกว่านี้
แต่ไม่แต่ว่ามันบางจริงตัวนี้ มันบางจริงตัวนี้คือบอกเลยว่าใครดูอยู่เนาะตัวนี้เนาะเพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมัน
ค่ะ ค่ะ
กันแดดที่แบบมีเขาเรียกเป็น feel ปกปิดด้วย
ใช่
เป็น feel ปกปิดนำ
เป็นร่องพื้นอะไรกันแดดผสมร่องพื้นมีบำรุงพร้อมนะคะแม่ค่ะ
อืม
ผิวที่ดีเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผิวชมพูผิวน้ำเงินผิวอะไรคือทุกสีผิวนี่สวยได้หมดแค่มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่น่าแห้งเกินไปไม่น่ามันเกินไป
อ่า อืม
ตัวนี้สำหรับคนที่แบบว่าผิวแห้งนะคะคุณพี่ตัวนี้มีแบบว่านหางจระเข้สารสกัดจากเม็ดมะรุมสารสกัดจาก อะไรวะดอกกุหลาบอันนี้นะคะสีเฮ็ดให้แบบว่า ลดการอักเสบกับผิวแล้วก็เฮ็ดให้ผิวเฮาสุขภาพดีไม่ต้องเว้าหลายเย่พริกไทยสิมาแล้วเย่กดโลดนะคะกันแดดนี่
กันแดดบำรุง
จากสองแปดห้าเย่เอาไปสองสี่ห้าวันนี้ในไลฟ์พี่บิ๊ก
แสดงว่าไม่เคยขายราคานี้เลย
ไม่ใช่ขายราคานี้ใช่ไหมฮะ
อุ้ยราคานี้คือขายได้แค่ช่องนุชถ้าเกิดจะให้โปรเดทจริงๆประจำปีอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าให้ Affiliate ด้วยก็คือยับ
ยับ
ย่อยยับตอนนี้ก็คือช่อง Affiliate ยับไม่เป็นไรค่ะเราเอาหน้า
อืม
เลิศ
แต่ว่าตอนนี้เอาตะกร้าออกเลยค่ะ
อุ๊ย ปกติไม่ยอมเสียหน้านะ
ใคร
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใช่
ยังอีก
แพ้ว่าอะไรเราเป็นไข่เลยถ้าเรา
บอก
ยังอี
คน
เอาตะกร้าออกก็ได้
กสิมาอยู่กับกูขายยังอีกวันดี
เอาตะกร้าออกก็ได้
เออ
จริงๆอ่ะวันนี้เราดีใจที่ทุกคนขายดีแต่ว่า
ค่ะ
ก็ดมก่อนถ้าเกิดว่าเหนื่อย
ดมก่อนทำงานมา
แต่เราจะแพ้ไม่ได้
ถ้าเหนื่อยก็ดมถ้าเหนื่อยก็ดมก่อนเร็วๆมีมีผมกันอีกบอ
ตอนนี้ก็คือยอดขายน้อยสุดคือยาดม
อย่าปูอย่าปูถั่วเอฟซี อย่า
อย่ายอมแพ้
ยอดขายสูงสุดแต่ว่ายอดราคามันเออพันแล้วมือนี่
น้อย
ขอยาดมเขาบอก
เบอร์มันมันไม่ได้แล้วนะ
เอาขายแค่โปรเดียวโปรสองกระปุก
อีกอีกนิดหน่อยไหมล่ะ
เอาโปรหยัง
โปรสองกระปุก
สองกระปุกขายเท่าไหร่
ตอนนี้เอากันแดดคอยออกก่อนนี่
พี่นุช เออเอาออกแบบขออีกขอขอขอผมขอสิบบาทอีกเลยพอ
อู้ยอ่ะได้ได้ก็ได้ได้แล้วจะได้ก็เอากันแดดมาขายนะ
ไม่เหมือนเราตัวโต้เข้ามาขายของกันไม่รู้เลย
ถ้าถ้าถ้าขออีกฉบับจะเป็นเท่าไหร่
ปกติสองกระปุกอ่ะถ้าลดจริงๆอ่ะเหลืออยู่ประมาณร้อยสี่สิบ
ไม่ปกติมันสองเจ็ดสิบเก้าคูณสองเท่าไหร่
ก็
อ่ะเจ้าเสียวเท่าใดขอสิให้อ่ะเออเอาเท่าใด
เอ่ออ่ะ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 ถ้า อ่ะ เอาพี่นุชให้สิบบาทเนาะ
ร้อยห้าสิบแปดเลย
อืม
พี่บ่าวคิดเลขนะ
โอ้ยปากสั่นเลยว่ะ
พี่นุชให้สิบบาทตอนนี้สองกระปุกเหลืออยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ง
มีแค่ตะกร้า
จากร้อยห้าสิบ
ู
เดียว
แปดแล้วนะ
ใช่
เอาเขาก็ไปขุดได้ขุดได้ไหมคะเนี่ย
จริงเหรอ
บ้าไปขายของได้สามสี่แสน
เอ๊
ปื๊ด
ะกระซ้างหรอพี่น้องเฝ้าโทนี่คอยคิดน้ำพริกไทยอย่างเดียว
สองกระปุกร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าบาทไปจ้าสองกระปุกร้อยยี่สิบเก้าบาทเป็นแบบฝาเปิดอย่างนี้นะครับ
ถูกมาก ถูกมาก
เป็นฝาไม่มีทางหาย
อืม
ระหว่าง ฝาเอดมหายเนี่ยกับกับหายแล้วกระปุกเนี่ยมันไม่คือถ้าเกิดหายหายทั้งกระปุกเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันระหว่างฝากระปุกเชื่อมหากันนะครับตัวนี้
อืม
ไม่หล่นมีตะแกรงสองชั้นแล้วก็มีตะข่ายหนาแน่นสมุนไพรไม่เข้าจมูกเคยเห็นบอสดมไปแล้วมันเขาดังเป็นเศษ
แมน คอยเป็นตลอด
เป็น เป็นตลอด
เป็นเศษเป็นหยัง
อืม
เออเพราะแล้ววันนี้ใครดูอยู่นั้นหนึ่ง ร้อยเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทได้ไปสองกระปุก
สองกระปุก
หนึ่งร้อยกินอยู่นานไหมอยู่ประมาณสองเดือนกระปุกหนึ่งอยู่ประมาณสองถ้าเปิดแล้วอยู่สองเดือน
ร้อยสามสิบเก้าครับอีกสิบบาทพี่นุชออก
ถ้าเปิด โอเค
ฉันรู้แล้วไปยังเข้าเจ้าคืออั่นเข้าเจ้าซื้อไปแล้วมันยังกินมันยังบ่หายเขาเลยบ่ได้มาซื้ออีก
ไม่มันอยู่ได้ประมาณสองเดือนแล้วบางคนซื้อตั้งแต่เปิดตัวแบรนด์ ซื้อตั้งแต่เปิดตัวแบรนด์ตอนนี้ก็ยังเหลือ ก็ยังกินอยู่อยู่
ค่ะ
อืม
เอาเอาแจ่วบองออกน้ำเนี่ยค่ะว่าสั่นเอ้ามันยังอยู่อยู่บ่
เอามันมันก็ขึ้นอยู่ไม่ใช่หรอ ก็ไม่ต้องเอาวอลเราอะคือเพื่อจะเอาอย่างกดเลยใครอยากได้ก็กดเลย
บ่ข่อยบ่ขายแล้วแจ่วบองนะ
จะเอาไปฝากใช่ ร้อยยี่สิบเก้าบาทเอามัน
ออกแล้ว
เอาแล้วนี่มันไม่ถึงมันมีมากดไม่ได้เพราะตะกร้าเขาปิดแล้วใช่ไหม
แจ่วบองเหรอ
ไปกดหน้าช่องได้
เอาหรอ
ไม่ใช่หน้าช่องปิดแล้วหรอ ปิดตำนานแล้ว
น่า
เอาแม่กดยาดมไป
สินค้าอ๋ออ๋อมันไม่มีตะกร้ามันจะมันจะบรึกบรึกหรือเปล่า
อ๋อเอานี้ออกอุ้ยขอโทษเหยียบตีนเหยียบ
ใช่ไหม
อัน
ตีนพี่บิ๊ก
อันนี้เหลือเหลือกันแดดแป้งแล้วก็ยาดมครับ
น้องอย่าปิด ตอนตะกร้าใช่ไหมที่มีใช่ไหม
สามอย่าง
อ๋อมาฟาวกด
เอากันแดดออกด้วยนะ
ร้อยอะไรนะ
ร้อยสามสิบเก้า
ร้อย
ร้อยสามสิบเก้าได้สองกระปุกแบบรุ่นแบบ
อ้าวไม่ใช่ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้าไม่ใช่เหรอ
ร้อยยี่สิบเก้า
พี่ออกให้สิบบาทไงอย่าอย่าให้เขาจำราคานี้เพราะว่าเราไม่เคยขายราคานี้
อืมมันขายไม่ได้ราคานี้
ราคานี้ไม่ได้
ตอนนี้เงินทั้งเบิร์ดกูไปโอน
เออแสดงว่ากับไรกันแดดกับคงจะบนยั่งแล้ว
กับว่าย่างเลยเหรอ
บ่ยังยังขาดทุนแล้วขาดทุนอีก
ใช่ ตอนนี้สอง สองกระปุกนะครับผมฝากสั่งพี่น้องเพราะว่าของมันพึมมากแล้วคนสั่งเยอะมากลูกค้าเก่าสั่งมาเยอะมาก
แมน
ลูกค้าเก่าสั่งมาหลายแห้ง
สดชื่นดีจ้าดมเวลาทำงานวิงวิงจ้า
อืม ถูกต้องเวลาเราดมแล้วเราจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงทาง ฟีลลิ่งเรามันจะหอมพี่น้อง
ค่ะ
ออปชั่นทุกอย่างจะบ้าง
กลิ่นละมุน
เหลือเวลาอีกสี่นาทีนะครับ
กลิ่นละมุนไม่แรงเกินไปว้ายเร็วๆเหลือเวลาอีกสี่นาทีคุณแม่ค่ะคุณพี่
ป้าอย่าอย่าดมเพื่อนเวลาหน่อยเถอะวะ ยี่ห้อแบรนด์นี้เพื่อนเพื่อน เพื่อนขึ้นเพื่อนขึ้นเวลาขายหน่อยเถอะวะ
สั่งไปสามกระปุกหมายถึงยาดมบอกคุณพี่
สามกระปุกก็ถูกแต่ว่าอยากให้เนาะคือมัน
สองกระปุกใช่ไหมตอนนี้
ใช่ตอนนี้เป็นโปรสอง
ใช่โปรสองกระปุก
สองกระปุกร้อยยี่สิบกว่าบาท
ร้อยสามสิบเก้าเดี๋ยวลูกค้าจะจำราคานี้
ร้อยสามเก้า
ร้อยสามเก้าแต่ขึ้นราคาไหนก็คือพี่นุชจะเป็นคนซับเองครับอีกสิบบาท
เอ้ยเนาะ
เฮโรด
จะเป็นเนาะ
เสียไอลา ตัวแห้งไห้ตัวแห้งใดดิ
บอกไอบิ๊กโอเคโอเค
ตัว เอาอะไรไปยิ่งให้ยิ่งได้
อ่า
ให้ไปก่อนเราได้เอง
โอ้ยจะไปหกแล้วนะจะไปหกแล้ว
แต่วันนี้วันนี้จะวันนี้อาจจะนั่งให้นะ
จะตั้งให้
เออ
นั่งให้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไปล้างให้ที่ปีนขับแล้วกัน
อย่าเด้อลอง ลองเพลงหนึ่งกับยาบาน้ำตาไหล
อย่าให้ถอยมาให้เบื้องถอเข้มแข็งได้แล้วพอ
พริกไทยป่นนี่เข้ากับเพลงได้เลยนะ
คนเท่าเนี่ยนะพี่น้องพี่ที่ชูบวะ
เออเออเออมากมาก
นี่นี่
เข้มแข็งได้แล้วถอ
ไปเว่าแน่สิได้สำนึก
ความสวยกับมิยู คนเขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เจ้าว่าเอาอันนี้คอยคิดอีหลีเด้คอยคิดว่าแบบตายเพราะว่าวันนี้โสดในวัยสามสิบสามผู้ใดจะมาจีบวะ
โอ้แต่หกสิบปีเขายังได้ผัวได้ลูกอยู่ดอก
คือคิดอีหลีเด้ บ่
พุ่นคนขับรถก็ไปบ้านให้ออกกันยุบเพียนตี
โอเคสบายใจแล้ว
ฉันเห็นคักคักคนขับรถก็แม่บ้าน เอากันหกสิบกว่าปีจะเท่ากับเท่าเพราะแห้ง
อ๋อ แสดงว่าฉันมีหวัง
ถ้าออกข่าวบอก
ออก บอกข่าว
อ่อน
โพดโพดแสบพยานพิษแล่น
อ๋
อ่า
แต่ว่าเจ้าของกันเป็นแม่บ้านก็เอากันเอง
อ โอ้
อืม
แต่เจ้าของไม่ผัวอยู่หรอดิแต่เสือกับมี่เขาอายุสวยขนาดนี้เขาได้
อืม
เนาะสู่สู่ต่อ
ได้ สวยแน่นอนได้แน่นอน
ตอนนี้อาจจะมีคนเร่งเขาอยู่ปั้ง
หืม
เร่งอย่างเร่งยิ่งวะ
คนละเลงคนละเลง
ยิง
เร่งปึ้งเร่งปึงเร่งปัง อุ้ยไปแล้วนะน่ะจะไปแล้วนะน่ะ
จะไปแล้วไปไหน
เราจะไปแล้วนะน่ะ
เราจะไปแล้วยอด
มาถึงเราเหรอ
ยอดไม่ไปเลยแต่เราจะไปแล้ว
ดับฝัน
อย่าดมน้ำจะตัวเนาะแล้วอาบครับอย่าดมเนาะ บอพี่หน่อยอย่าดมขึ้น
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 
เอ้ยเอ้ย
ห้าเก้าแล้วห้าเก้าแล้ว
น้องแม่บอกว่ามึงพวกมึงกลับไปกันยัง
จริงๆอ่ะ จริงๆนะกดมัดรวมไปพร้อมกันก็ได้เลยเออกดทากันแดดปุ๊บแล้วก็เติมแป้งแล้วก็ดมยาแล้วก็
ใช่
เออ
ออกไปใช้ชีวิตได้เลย
เออก็ยังมาบ่ต้องซื้อกันแดดหัน
ใช่
ตอนแต่ง
พอแล้ว
ซื้อแน่
ตอนแต่งหน้า
หิวข้าวก็จกปลาร้าขึ้นมากินอีกเห
แดง
ซื้อแน
รอ
เออ่ซื้อเนี่ยขอขอแป้งขอแป้งค่ะ
หิวข้าวกับโจ๊กปลาร้ามากิน
เศร้า
แป้งตอนนี้ร้อยเก้าเก้ากดเลย
เอาสิซะเศร้าขายซะอันนี้ปะ
ไม่จริงๆยาดมยาดมร้อยสามเก้าใช่ไหมที่บาสได้สองกระปุกแป้งอ่ะ
คอยบอกมีของทงแล้ว
อ๋อ
ร้อยเก้าเก้าใช้ได้สองเดือนเลยกดได้เลยค่ะพี่
คือขายดี
คือหยุดขายไปสองเดือนเพราะไม่มีของขายไม่มี
นนท์ค่ะ
อ๋อ
สามารถไม่สามารถขายได้
โอเคชนะและชนะ
เอาแล้วต่อไปนี้ยาดมจะไปขายจะต้องเดินไปซื้อแล้วไม่ใช่เหรอ
จะต้องเดินไปซื้อแล้ว
อ่
เออ
เตรียมตัวแล้ว
ตอนนี้ใครไม่อยากเดินก็กด
า
ใช่
ก่อน
เพราะเราจะเป็นน้องอีฟแล้ว
ใช
อ่า เขาจะไปน้องอีฟแล้วเห็นไหมล่ะไปบ้านชมพูเหรอ
่ มีสามสิบสาขาไม่ใช่หรอ เราจะไปอยู่ในเราจะไปอยู่สามสิบสาขาแล้ว
จะไม่สต็อกเยอะ
โทรพรุ่งนี้โทรวางได้เลย
เอาเลิศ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 
พร้อม กกอไหมนี่
อันนี้เหรอค่าวางเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
ข้าววางจะเหนื่อยไหมนี่
เหนื่อยอยู่
เออถ้าเหนื่อยก็ นั่งไล่ก็ได้วะ นั่งไล่ก็ได้
เอาก็อยากเห็นว่าอยากเห็นบางเนาะร้อยเก้าเก้าเอ้ยไม่ใช่
แล้วก็กันอ่ะแป้ง แป้งน่ะกดได้เลยแต่ว่ายาดมหนึ่งร้อยสามเก้าใช่ไหมที่ลดออกสิบบาท
ลอย เออ อืมแค่นั้นล่ะ
รูปเราบันนี้เอาใครอัน
ไปทอบอดไปหาพริกไทยเขา
เจียวบองใครกันแดดมามามาใจใครยาดมบอก
สั่งแล้วนะคะยาดม
มือ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ามือไปใส่มันไม่ง่ายสุดคนเมื่อไรเขาก็ไปไอ้จิพอดีแต่ละห้องไปขายอยู่ไอ้จิพอดี
เออเมื่อใดล่ะ
ไปเตาหงทุกใหญ่เด้อ
ต้องไปทำคลิปอันนั้นหรือเปล่า
เออ
ส้มตำ
แมนฉันต่ำมาเป็นน้องฉันต่ำ
สิบห้าโมงแสนแล้วพี่น้อง
เคยเบิ่งน้อง
อืมใช่เป็นเป็นยูทูบเบอร์ทั้งเออเป็น
บ่
influ ทั้งบ้านเลย
เออเห็นบ่เพิ่นยังเคยเบิ่งเจ้านี่จะไปอยู่โลกได้มาอู้
บ้านเจ้าก็เป็นอีเฟอร์บ้านเหรอ
แมน
เป็นทางบ้าน
บ้านข่อยได้บันนี้ บ้านข่อยให้ก่อนอยู่สุหมออยู่อยู่หม่องเดี๋ยวพี่สุยาง
บอแมนเป็นอินฟูเป็นกระดังคนแต่งหน้าไหม
คนเขาเป็นอินฟ
เอูอ
ก็อันนี้เขาก็เป็นอินฟูทั้งบ้านนี่ดีแล้วนะ
เป็นทางบ้าน
เออ
ส่งเสริมกันอย่างนี้
สมมุติว่า
เหมือนกันเลย
ล่งล่งข่อยล่งบ้านล่งรถไปบ้านนี้ หลายส่องเลยขวัญใจสื่อมวลชนไทยคืออย่างนี้ล่ะคือพวกเจ้าเนี่ย
มันยกอย่างนี้
เออ
เขาบอกว่านู่นต่ำบ่ฮุงบ่แซ่บ
ว้าย
มีไอ้บายกับต่ำบ่แซ่บ
ควายตามแซบพี่น้อง ควายตามแซบ
เออเดี๋ยวจนถาซิมเนาะเดี๋ยวสิถาซิม
ตามให้สลับสลับตามให้กินกันกินเนาะ
แข่งกันตำส้มตำเลยเอากรรมการมาดู
แต่ตามแข่งกัน อืม
เอามีงานสกลเหรอบ้านไหน
อันมีงานกับช่วยบอกก่อนจักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเด้อบ่แม่นว่าบอกก่อนสามสิบนาที
นี่อยู่เหรอ พรุ่งนี้อยู่ดอนพี่เฟย์เข้าไหม
อาจจะ
ใครนะ
แล้วสินค้ามีไหม
มี
พี่เฟย์
เป็น
พระพระเอกช่อง
อ๋อ
ใหญ่
ไปที่ไปคาเฟ่บอกหรือไปใส่ไปเนเดอร์
คาเฟ่เปิดไฟไป
ไปเนเดอร์
จ่ายคาเฟ่ไป
ใจนะ
ยังไม่ได้ดูเลยไม่ได้ไปดูเลยไปอยู่
จะไปไลฟ์ คาเฟ่มันจะเลิศ
เออบอกคุณผุดรอดแบบ
เขาถามว่ากลิ่นเดิมไหม ยาดม
กลิ่นเดิมแต่ว่า packaging ใหม่
กินเดิม ใช่
packaging ดีขึ้นแต่ราคาเท่าเดิม
หก หกแสนไป เอา
เอา
อีกนิดเดียว
โอ้ย
แล้วคือช็อก แล้วอยู่คืออยู่คริงนิ่ง
แม่จ๋าห้าทุ่มครึ่งแล้วนะแม่แม่กดเลยตัวเนี้ย
อ๋อ เขาบอกว่า
ว้าว
ว่า
แม่ครัว
หัวร้อนคือน้องสาวค่อยเอง
หัวร้อน หรอ
ใช่ใช่
ใช่ เขาสิ
หน้าตาหน้าตาเหมือนกันไหม
คือ
ก็ก็อืมออกแนวคล้ายๆกัน
อยากเห็นน่ะ
เหมือน เหมือนกัน
มันเปิดได้เหรอมันเปิดได้อยู่เหรอ
คล้ายๆกันเลย
อย่าเปิด
เปิดได้ไหม
โทรศัพท์นู้นอยู่ไหนอะ
จะเป็นคนผู้งามเหมือนกันไหม
แต่ว่าเหมือนคนนั้นแต่ว่าคนนั้นแกชอบทำอาหารไหม
ผู้ใครเอื้อมน้องให้งามกัน
ใช่ค่ะทำอาหารอร่อย
แต่ว่าน้องข่อยจะ
เออเห็นชอบทำอาหาร
มาก ใช่
จะงามหน่อยก็ข่อยแน่
แม่นบอลคันได้บอกคุณ
ไปพูด
โอ้ก็คืออะไรตัวนี้
ตำกุ้งค่ะ
หน้าทรงกันเลย
ใช่
โอเคขายตำบุงเหรอ
ใช่
โอ้หน้าเหมือนกันเลย
อืม
ยิ้มเหมือนกันเลย
นางก็สิเป็น character แบบว่าตำบักหุ่งไปป้อยไปแบบหัวร้อนเอียงประมาณเนี้ย
อื
อีกห้าพัน
ม
มีคนบ
อีกห้าพันมีคูปอง
แมน
เอามาดู
นี่
ก็เลยไม่มีคนกด
เอามาดูเดี๋ยวฉันกดเอง
ต่างคนต่างล่อไหม
เอ้ยแต่เลย
อันเป่าอยู่เท่าใดนี่ฉันสิกด
อีกห้ามีคูปอง บ่มีเป่ามีอย่างดอก
โอ้เป่าเข้าล้านหนึ่ง
เอ
อีกสี่แสน
อพี่ไทยกลับบ้านแล้ว
พี่ให้กลับมาของที่กูดูของเทพแล้ว
พี่ไทยกลับบ้านแล้วเด้อ
จ้างมาร้องต่ออยู่นี่ private
ฮะ
อ่ะ
อืม
เฮ้ยเบาไปเนาะเจ้ากระเดย
เอามันจะได้คูปองน้องเขาบอกคูปองของแซนเนี่ยเป็นรถอีกสนั่นไหมพอเนี่ย
รถอีก
ไม่ไง นี่ไงคูปองยังอยู่ดี คนให้คูปองบาทนี้
โอ้ คูปองอยู่นี่
คูปองยังอยู่อยู่
ก็ลืมตัวเจ้าของเออ
ไอ้บอลาลานโอ้ยโกโลเกเร
เจ็บ
สติปัญญาบอกว่าเกิด
กันแดดมี กันแดดมีกี่กรัมคะ
สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ
แต่ก็แต่คนชื่อเยอะ
แสดงว่าใช้ได้เป็นเป็นเดือนสองเดือนนี้
ใช่ก็แต่คนชื่อเยอะ
เป็นเดือนสองเดือน
สามถึงสี่สัปดาห์เลยนะจ๊ะ
ป้าใช้ได้เป็นเดือนเลยคุ้มมาก
น่าจะ เจ้าหน้าที่ TikTok ก็กดช้ำเลยขอหกห้า
พอหกห้าศูนย์ค่ะโอ้ย
โอ้ย
เจ้าหน้าที่กับพักผ่อนได้แล้วล่ะค่ะล่ะ
เออ
มุ่งไหวมุ่งไหวจะต้องเดินทางอีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะเข้าในเมืองได้
อีหลี
เออพี่เราเอาเอาเพราะดำเพราะดีเพราะง่ามพละ
เนาะ
เนาะแล้วไว้เจอกันที่ฟินขับขอนแก่นวันนี้บอกเลยว่าขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็ขอบคุณ น้องนุชด้วยนะครับที่มาไลฟ์สดพี่บิ๊กวันนี้
เลิศ
ขอบคุณค่ะพี่บิ๊ก
นะ เดี๋ยวจะพี่จะไปไล่จิตภักดี
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะ
เรารู้เหรอว่าไปทางไหนยอมเพออะไร
ไม่รู้อำเภออะไร
โอ้จี
อำเภออะไร
หูแต่ว่าอยู่สกลนะหูเขายอมเพื่อใด
สว่างแดนดิน
โอ้ย
เออใกล้ๆอุดร
บ้านแล้วอยู่สว่างนี่
ใกล้ๆอุดร
บ้านใช่บ้านญาติก็อยู่สว่างแดนดิน
บ่อ๋อโอเค
อย่าทางไหน
บ้านม่วงไข่บ้านพญา
อย่าทางไหน
เอออย่าอย่าทางไหน
เอาพญาปูข้านไอ้ปูข้านไง
อ๋อ
อยู่บ้านม่วงไข่สว่างแดนดิน
อยู่ใกล้ๆกันไหมคะ
รู้จักรู้จักไหมบ้านม่วงไข่
ไม่ ม่วงไข่ม่วงไข่
จบ
อ๋อทางพังโคนอุ้ยใกล้
พังโคนอยู่พังโคน
ใกล้กันมากใกล้เลย
ใกล้เห็นไหมล่ะ
อยู่อยู่อยู่ทางโค้งพังโคนเลย
อ๋อโอเค
ใช่เราจะไปบุก
แต่ว่าไร่ข่อยบ่มีหยังเดะบ่มีหยังเลยเป็นเดินต้นไม้ก็บ่มีเป็นแบบแห้งแล้ง
เอา
เอาแล้วใครไปทำไมอ่ะ
ก็ที่ไร่จิตภักดีก่อนหน้านี้คือคือเขาจะทดลองทำงานเกษตรใช่ไหม
เป็นชื่อไร่
ใครเขารอง
แต่แต่ทำไม่สำเร็จไง
อ๋อ
เอาไม่สำเร็จ
ก็จะมีเลี้ยงปลานิดหน่อยแล้วก็คือจังบอสโนดเว้าอะถือเบิดเลยแต่ว่ากำลังสิมีโครงการคิดว่าสิเฮ็ดโฮมสเตย์เฮ็ดคาเฟ่อิหยังอยู่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ของอายเว้ย
อืม
อืมก็เลย
แสดงว่าอยู่ติดถนนดำเลย
ตอนนี้เลยแบบว่า
ไปฟินขับไลฟ์ให้ดูไหม ก็อาจจะไลฟ์เล็กๆ
อืม
แต่ไม่ไลฟ์บนเวทีเพราะเขาไลฟ์ไม่ได้เวที
ไร่เล็กๆเขาไม่ให้ไลน์เขาไม่ให้แผ่นเข้าไป
เราไลฟ์ให้เรา
ใช่แล้วแค่เรากันไลน์นี่แล้วนี่หนีกันได้บนกันเองนี่ไล่กันได้แล้วของ
แรงเขาเต้นแต่ว่าก็ต้องระวังว่ามันอาจจะบลู
โอ้ยข่อยบ่อยากอายดอก
บอเมียมันจะบิวมันจะ
แห้งม่วนดิ
บ่มันสิปิว
บิว เดี๋ยวไม่เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูกัน
อ๋อโอเ
อ๋อโอเ
เดี๋ยว
ค
ค
พรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปไลฟ์ให้ดูที่ฟินขับถ้ามันมุมมันได้นะแต่ถ้าเป็นคลิปจะปลอดภัยกว่า
ค่ะ
อ่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะอะไรมันจะบึ้ม
อืมโอเค
bye bye อยากดูค่ะจะไม่นอนโอเคงั้นเราจะ
อุ้ยไปแล้วบ่นี่
ไลฟ์
ไปที่
เบลเบล
อันนี้ไปแล้วบ่นี่โอ้คือดีใจแท้วะ
bye bye โอ้ยเนาะพี่น้อง
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้าหกแสนผมยังยัง
อุ้ยอยากอุ้ยเอาหกแสนก่อนได้บ่
ยัง
โอ้ตายโอ้พี่น้องบอดดอกบอดพี่ครับ
เอาหกแสนก่อนได้ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วนุชว่าแป๊บเดียวทุกคน
อีกกี่บาท
อันประมาณสองบ่ถึงสองพันนี่อืมพันกว่าบาท
ก็กดเซตนี้ได้หมดเลยกดเซตนี้ก็คือได้เลย
ต่ำ เล่ายางต่ำกว่าสมองแล้วพี่น้อง ข่อยกำลังคิดว่าสมมติว่าอนาคตเราสิเป็นยังไงเราต่ำตลอดเวลาแบบนี้
คือว่าเพราะว่าเหยียบไม้อยู่นะ
เออ
เห็นพี่บาส
เอา เออนี่ดู
ทำไมอ่ะ
เอาเห็นพี่บาสพูดใช่ไหมว่าเหยียบ
หมาที่ไหนอ่ะ
เหยียบมาหน่อยอย่าง
เนี่ยบ่เห็นมา
ผู้บอกงามเหยียบหมาเกือบหมาหน่อยเกือบบรอดเกือบปงประชน
บ่เป็นอย่างดอกย้อนเจ้าขายถือกหลายซัวมันสิฮอดอันนี้ จำบ่ขายร้อยหกสิบเก้าเนี่ยต่ออันฮะ
ยายนุชดูไม่แอบเบลธรรมชาติดิฉันชอบพะนะ
อันนี้แอปแอปเต็มที่แล้วเด้มื้อนี้คือแบบพยายามแล้วเด้
แอบรักกับเมื่อยพี่น้องเอ้ยขี่กับตัวฉันแตกออก มันเก่งไร เก่งแอบสวยลายกันโต๊ดออกอยู่แล้ว ธรรมชาติสิเลือดอย่างนี้สิบ
เออข่อยข่อยก็แบบว่าได้หัวดีเนาะเจ้าเป็นคน
แมน
energy แบบ สนุกสนาน
อารีบกดนะพี่น้อง ฟินขับสินิจากมุข่อยแล้ว
อู้ ถ่อบ่เฮาถ่อหรือบ่ถ่อโอเค
ไม่ท้อ เราจริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นคนท้อ
โอเค
เป็น
อืม
แต่ว่าแต่ว่าแค่เราจะไป
คนอะไรเป็นคน เป็นคนอะไร
เราเป็นคนไทย
นุชว่ามันโหลดเฉย
ใช่มันถึงแล้วไม่จริงๆมันถึงแล้วดูนะดวงนี้นะมันถึงแล้ว
ตอนนี้มันอีกเท่าไหร่อ่ะอีก
มันถึงแล้ว
ถึงแล้วบอก
เราว่ามันถึงแล้วอย่าไปอีกนิดนึงนี่ อีกนิดนึง
เขาไม่อยากให้ไปหรือเปล่าเขาเลยไม่กด
ๆเอาเอาเอาสิเฮาลองเฮาลองขายแบบคักๆจริงๆจังๆข้าวนึง
โอ้ยจะถึงแล้วนี่
อู้แม่
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อีกห้าร้อยเอง คูปองก็เลยมาบึ้มเนาะ โอ้
เอออุ้ยตกใจเบิดโอ้ย
อีกหนึ่งออเดอร์ก็ได้แล้วนี่
แม่จ๋าช่วยหน่อยจ้าตอนนี้พริกไทยรอเราอยู่นะคะ
จ่ายช่วยหนูด้วย
เขาเปียกเส้นโรพิงไทยบอก
แม่
วิ
ว้าว
หกแล้วหกบาท
แต่ว่าอะไรต้องเป็นหกหาแต่จะส่วนรถ
หกหักอาจจะมืออื่นบอก
อาจจะมืออื่น
จังไดนี่
พริกไทยรอเล็กๆ
เขาสิแพ้เสียงในหัวบ่หรือจั่งใด
ตัวไหน
อะไรนะ
แพ้เสียงในหัว
ว่า
ปะ
เดี๋ยวมือนี่จะพาไปเบิง นุชไล่จิตภักดีเซโรงังในล่าฟินขับ ส่งท้าย
และกระโดด
ฉลองไงฉลองยอดขายหกแสนไง
แต่บอสเอ้ยแต่พี่บิ๊กเขาเขาจะไม่เซโรงงานเพราะว่าเขาหนีบ่อย
เบอร์หนีโอ้ย
เขาเขาโค้งแก้วอย่างนี้
เออเออเออ
เออ
ใครจะเซพนะ ไปขายต่อในรถพนะโอ้มูเจ้าไก่ขายใช้ชีวิตมูเจ้าไก่ขายใช้ชีวิตแน่ มูเจ้าไก่ขายมีเวลาส่วนตัวแน่ แฮชแท็กให้เวลาส่วนตัวบ้าง
เน่าเพื่อนอยากขึ้นรถเน่าเออ
โอ้ มูเจ้าไก่ขายมีเวลาส่วนตัวในจังไรเด็กอะไรนิดนึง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 เดี๋ยวข่อยไปหาพี่ขับไปชาแบตอะไรดีๆให้เจ้าเบิ้งเลยโอเคบอข่อยจะเป็นท่าอินเฮ็ดคลิปดมยาอยู่นะพินขับสิแม่เนาะ
โอเค
ดมยาดม
ค่ะ
อืมบ๊ายบายเอาปิดปิดไลฟ์หน่อยครับปิดไลฟ์เลยคุณปิดไลฟ์เลย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะจะได้กับฝากคอมเมนต์ถึงนูดดูๆนะคะนูสเดมาขอนแก่นอีกนะคะพี่น้องคะนูสเดเอาแจ้บองและกันแดดมาขายนะคะแม่คะ
เออ
มื้อนี้ไปก่อนเด้อมื้อนี้ขอจะไปฟินขับค่ะจะไปฟังเพลงพริกไทยแล้วนะจ๊ะ
เออ
ไปไฮปะดิ
บาย โอ้ย
อยู่ไทยนอกคักปะดิ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
แมทเลย อยู่อ่ะดู
ขอปิดเองเลยได้เนี่ยขออยากจะบ่ปิด
ดู
ปิดเลย
ดู